สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลง Numb ของ Linkin Park นะครับ เพลงนี้จะ drop สายเป็น C sharp นะครับ ก็จะแบ่งเป็น part melody นะครับ ท่อนขึ้นกับ part power chord นะครับ แล้วก็มี tab ประกอบด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับสำหรับเพลง Numb ในท่อนขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเมโลดี้ก่อนนะครับ ส่วนเมโลดี้นะครับก็จะเล่นตำแหน่งนี้ครับ ก็ดูตาม tab ประกอบด้วยนะครับ จะเริ่มที่สาย 2 นะครับ ช่อง 15 นะครับ 15 18 15 สาย 1 15 18 17นี่คือรอบแรกครับ ส่วนรอบ 2 รอบ 2 ก็มาสาย 2 15 18 15แล้วก็สาย 1 18 17 แล้วก็สาย 2 ช่อง 18 โอเค 2 รอบรวมกันครับ หลังจากเสร็จเมโลดี้นะครับกีตาร์เนี่ยจะเป็นการเล่น power chord นะครับ ส่วนใน part power chord นะครับ ตามต้นฉบับเนี่ยจะ drop เป็น C sharp นะครับ แต่บน fingerboard เนี่ยผมจะพูดในลักษณะของการ drop D แล้วกันนะครับ เวลาเล่นตัวโน้ตจะไม่งงนะครับ แต่ว่าผม drop C sharp นะครับ คอร์ดแรกก็คือ G minor นะครับ ตรงนี้คือกีตาร์จะดีด power chord แบบทิ้งไว้เลยนะครับ G minor คอร์ดที่ 2 คือ E flat ครับ คอร์ดที่ 3 คือ B flat ครับ คอร์ดที่ 4 คือ F ครับ เดี๋ยวเล่นวนให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ ก็ตามตำแหน่งคอร์ดเลยครับ จะเห็นว่าคอร์ดที่3เนี่ยที่เป็น B flat เนี่ย ผมมาจับแบบนี้นะครับ root B flat ยังอยู่ที่สาย 5 นะครับ แล้วก็คู่ 5 คือสาย 4 แต่ว่าบนสาย 6 เนี่ยจะจับโน้ตตัว F ด้วยนะครับซึ่งก็คือคู่ 5 พลิกกลับมาต่ำอีกทีนะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จับพร้อมกัน วันนี้ก็คือคอร์ด B flat ครับคือพลิกกลับคู่ 5 ขึ้นมาต่ำอีกทีด้วยครับ ก็เข้า F โอเคอันนี้ก็เป็นท่อน intro นะครับทวนนิดนึงครับตั้งแต่แรกช้าๆ นะครับแล้วก็ power chord ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ